เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Jazz ปี 2004 รถบ้านนะครับตัว E รถมือเดียวป้ายแดงเลยเดิมๆโรงงานเจ้าของดูแลอย่างดี ไม่เคยแก๊สนะครับสภาพรถพร้อมใช้ได้เลย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีเลี่ยมครบ กับราคาถูกๆเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันหล่อๆได้เลย สวยใสเดิมๆโรงงานครับไฟหน้ายังใสสีสันเดิมบาง สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สวยๆทั้งคันนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีคุ้มๆนะครับ ราคานี้ไปขี่กันหล่อๆขี่เที่ยวขี่เดินทางไกลได้สบาย ไม่อายใครครับรูปลักษณ์สวยงาม ภายในเบาะผ้าเดิมไม่ขาดครับ ยังฟูๆอยู่เลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้ มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆ สีสันเดิมบาง สติ๊กเกอร์เดิมงานยังอยู่ครบๆ สนใจก็สามารถสายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ